ทำไมทำงี้ ออกมา
รู้แล้วแป๊บ
มึงกันอีกใส่กางเกงอีก
วันนั้นเนี่ยหนูรู้ไหมว่าเขาไป
ไม่รู้ค่ะ หนูออกจากบ้านป้าสองทุ่มกว่าๆไปถึงที่นั่นก็ประมาณสองทุ่มยี่สิบค่ะ แล้วประมาณผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่เขามาก่อน เขาหาว่าหนูมีอะไรกันแล้วแต่หนูยังไม่ได้ถอดเสื้อถอดกางเกงของหนูเลย
อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรเขาหาว่าหนูเอาหรือเปล่าหนูก็บอกเปล่าไม่ได้เอาหนูก็สาบานว่าหนูไม่ได้เอาเขากลับไปบ้านเขาก็เช็คของหนูอะถามเขาสิวันนั้นเขาเอาหนูกี่รอบ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ทำไมทำงี้ ออกมา
รู้แล้วแป๊บ
มึงกันอีกใส่กางเกงอีก
รู้จักกับภรรยาได้ยังไง
จากแอปพลิเคชันแอปหนึ่งครับ
นานหรือยัง
นานแล้วครับเมื่อสามปีที่แล้วครับ
ไม่ได้มีลูกด้วยกัน
ไม่ได้มีครับ
ตอนที่เราคบใหม่ๆเนี่ยก็โอเคใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเลี้ยงดูเขายังไงบ้างดูแล
ก็ดูแลน้องเขาทุกอย่างครับ
ตอนที่เราไปคบกับผู้หญิงคนนี้ถามจริงรู้ไหมว่าเขามีผู้ชายคนอื่นไหมหรืออะไรเราเราเคยเห็นไหม
ไม่รู้ครับ
เขาเคยมีมาก่อนไหมหรือไง
เขาเลิกลากันครับกับพ่อของลูกครับเขาก็บอกว่าเขาโสดครับผมก็เลยคุยกับเขามาตลอดแล้วก็อ่าคบกันพอหลังจากที่คบกันแล้วพอเราโพสต์
อืม
story ในเฟซในอะไรอ่ะก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเคยคบกับเขาเหมือนกันโทรมาหาเรื่องผมให้ผมอ่ะเลิกซะไอ้แก่นู่นนี่นั่นมันไม่เหมาะสม
อุ้ย ด่าคุณไอ้แก่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วคุณทำยังไงต่อวันนั้น
ผมก็จะเลิกเลยทีนี้ทางคุณป้าเขาเนี่ยก็มา
ป้าของฝ่ายหญิงนะ
ใช่ครับก็มาบอกผมว่าอ่าอย่าเลิกเลยบ่อยดีกว่านะนู่นนี่นั่นคือทางนู้นเขาไม่มีอะไรอยากให้คบทางนี้ผมเนี่ยให้อภัยเขาได้ไหมผมก็เลยให้อภัยถัดจากผู้ชายคนนี้ประมาณไม่กี่เดือนนะครับก็ไปเจอผู้ชายอีกคนหนึ่งอีกเบอร์ที่สี่ก็เคยคบก่อนคนที่สองครับทีนี้ผมก็ตามอ่ะตามสะกดรอยไปก็ไปเจอแต่ว่าป้าเลียงอ่ะไม่ให้ผมไป
อืม ป้าเขาไม่อยากให้ไปแสดงป้าเขารู้อยู่ตลอด
ใช่ รู้ครับผมแจ้งเบาะแสไปว่าเขาไปอยู่กันที่อ่าม่านรูดนะเขาก็ไปแล้วก็ไปเจอจริง
แล้วคุณรู้ได้ไงเขาอยู่ที่ม่านรูด
ๆผมแอบสะกดรอยเข้าไปครับ
เห็นเหรอ
ก็เห็นรถเขา
แต่ครั้งนี้คุณให้อภัยอีกเหรอ
เหมือนเดิมครับป้าเลียงก็ให้มาคุยกัน
แล้วคุณคุยกับฝ่ายหญิงไหมวันนั้น
คุยครับ
คุยว่า
คุยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยผมก็ไม่สบายใจเขาน้องเขาก็สาบานว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้ว
แล้วมาจดทะเบียนมาแต่งงานกันตอนไหน
สิ้นปีเลยครับน่าจะเดือนเจ็ดเดือนแปดครับลอยแค่สองสามเดือนโบนัสออกก็มามั่นเลยครับ
คุณไปจดทะเบียนเขาเมื่อไหร่
มกราเหมือนกันครับของปีนี้ครับผมก็มั่นใจตัวเขาว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วผมก็เลยเริ่มทำโอทีพอเลิกงานดึกอะสี่ทุ่มห้าทุ่มบางทีก็สว่างบางทีก็เที่ยงคืนกลับมาก็มาขอหลับนอนกับภรรยาเขาก็ไม่ค่อยให้แล้วเขาก็ขี้วีนบ่อยผมก็ถามลูกสาวคนเล็กว่าเออแม่แอบคุยกับใครหรือเปล่า
อือฮึ
ลูกสาวคนเล็กก็บอกว่าแม่แอบคุยแม่ไม่ให้บอก
อืม
ผมก็ไปถามภรรยาว่าแอบคุยกับผู้ชายเหรอเขาบอกว่าไม่ได้คุยผมก็เริ่มสงสัยละกลับไปดูแอปพลิเคชันที่เขาลิงก์ จี พี เอส ผมเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่ามันไปที่ตำแหน่งของสนามฟุตซอลที่หนึ่งในราชบังไปตรงนั้นอ่ะสิบเอ็ดครั้งวันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับสองทุ่มเนี่ยผมโทรหาเขาเลยช่วงเวลาที่เขาไปเนี่ยจุดนั้นอ่ะจะเป็นช่วงประมาณสองทุ่มเขาไม่รับสายผมก็เลยขออนุญาตหัวหน้าก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไปในจุดนั้น พอไปปุ๊บก็หาครับหาไม่เจอรถยนต์เนี่ยเขาไปจอดในโซนที่โรงจอดรถที่มันไม่มีรถเลยมันมืด
อืม แล้วรถมันแบบ กึกกักกึกกัก
ใช่ครับผมก็เลยเริ่มถ่ายคลิปแล้วก็เดินไปหาผมเห็นแสงไฟด้วยไฟท้ายบ้านรถสตาร์ทอยู่ผมก็เลยเดินส่องเข้าไปครับแล้วก็เปิดปุ๊บเจอเขา
ออกมาทำไมทำอย่างนี้ ฮะ ทำไมทำอย่างนี้ ออกมา มึงกันอีกใส่กางเกงอีก ให้มันทำไม บัวมานี่ไม่งั้นกูเล่นมึงแน่ นั่งลง มึงทำทำไม ฮะ ฮะ ทำไม ฮะ มึงอยากตายเหรอ
เหตุการณ์วันนั้นมันจบลงตรงไหน
ผมก็ไล่เขากลับแล้วก็บอกภรรยาว่ากลับไปคุยกันที่บ้านกลับไปบ้านผมก็กอดภรรยาปรับความเข้าใจกันประมาณ สามสิบนาทีครับ
เออ
ฝ่ายชู้ก็ยกพวกมาเลยครับ
มากันกี่คน
นับได้หน้าบ้านสิบเอ็ดคนครับ
เนี่ยนะฮะมากันงี้แล้วถอดเสื้อเดินมางี้
นั่นแหละครับ ใช่ครับพอเขามาถึงหน้าบ้านปุ๊บเขาก็ถามว่าผมชื่ออะไรทำเพื่อนเขาขนาดนี้ได้ไงบังคับให้ผมลบลบคลิปแล้วก็จะเอารองเท้ากับกางเกงในผมก็เอาใส่ถุงแล้วก็วางไว้หน้าบ้าน
อืม ป้าเรียงขอเขาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ไม่เคยขอ เพราะว่าเขาเป็นคนอยู่ด้วยกัน เราไม่รู้เรื่องในครอบครัว
อืม
เราจะไปขอได้ไงเพียงแต่ว่าเราพูดว่าเคลียร์กันเองได้ไหม
อืม
ตกลงกันเองได้ไหม ถ้าตกลงกันเองได้ อยากอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันไป
ยินดีที่ให้สัมภาษณ์ทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด
ใช่ค่ะ ผิดหนูยอมรับในส่วนที่หนูผิด แต่ไอ้ที่หนูไม่ผิดแล้วเขากล่าวหานี่หนูก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไปรู้จักพี่เสือได้ไง
เขาก็จะเดินมาซื้อของที่ร้านน้ำแข็งใสหนูกับของป้า แล้วก็สแกนจ่ายก็เอาชื่อบัญชีของป้าไปค้นหา
ไม่รู้จัก
เขาก็เลยเอาเฟซของป้าค้นหาเสร็จปุ๊บเขาเจอเฟซหนูพอดีเขาก็เลยทักหนู
เออ ออกตอนนั้นเขาทักมาจีบแล้วเหรอ
ทักคุยกันเล่นๆก่อนค่ะ เพิ่งมาคุยนัดเจอกันเมื่อวันที่เก้า ถ้าเจอกันถ้านับๆเลยกับรวมวันเกิดเหตุอะห้าครั้ง
ประเด็นมันเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยหนูรู้ไหมว่าเขาไป
ไม่รู้ค่ะ หนูออกจากบ้านป้าสองทุ่มกว่าๆไปถึงที่นั่นก็ประมาณสองทุ่มยี่สิบค่ะ แล้วประมาณผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่เขามาก่อน เขาหาว่าหนูมีอะไรกันแล้วแต่หนูยังไม่ได้ถอดเสื้อถอดกางเกงของหนูเลย
อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรเขาหาว่าหนูเอาหรือเปล่า หนูก็บอกเปล่า ไม่ได้เอา หนูก็สาบานว่าหนูไม่ได้เอา เขากลับไปบ้านเขาก็เช็คของหนูอะถามเขาสิวันนั้นเขาเอาหนูกี่รอบ
โอ้มัน
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรกับหนูเลย
หนูไปคบกับผู้ชายคนทั้งที่หนูมีทะเบียนสมรส ทำไมแล้วไปเมียอยู่บนรถอย่างเงี้ยมันเป็นประเด็นตอนนี้หนูจะแก้ตรงนี้ยังไงอ่ะ
ถ้าให้พูดก็ไม่ได้แก้ตัวอะไรเลยค่ะ ก็ยอมรับว่าตัวเองทำ ถ้าหนูไม่มีตังค์ เพราะหนูไม่ได้ทำงาน หนูก็จะขอ เขาก็จะบอกว่าอย่าทำเหมือนพี่เป็นคนหาเงินให้ได้ไหม พี่ก็เหนื่อย ให้พี่มีติดบัญชีไว้บ้าง แต่พี่ก็เป็นคนบอกว่าพี่จะให้
อืม
นี่หนูก็ทนลำบากมาเยอะ
แค่เรื่องนั้นหนูลำบากแค่นั้นหนูเลยนอกใจมีคนอื่นเหรอ
ค่ะ พอเจอคนถูกใจคุยดีหน่อยด้วยหนูก็ไป
ยอมรับอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็มีคนบอกว่า อุ๊ย รอต่อคิวเลย อยากได้ผัวแบบนี้หาได้ที่ไหน ตอนนั้นหนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะแต่พอมั่นกันแล้ว
เอาไปเลยไหม ตอนแรกก็คิดอย่างนี้
ถึงได้รู้ว่าเขามีหนี้ก้อนโตมาก่อนที่จะคบกับหนูอะเป็นแสนแสน
ในเมื่อหนูต้องทนขนาดนั้นน่ะทำไมไม่บอกเลิกไปเลย
ก็ยังไม่กล้าที่จะบอกเลิกเขาอะค่ะ
เออแต่เลือกวิธีในการที่คุณจะไป
มีคนอื่น
มีคนอื่น
ใช่ แค่กะว่าแค่ให้มีความสุขชั่วคราว แต่ตอนที่มีมือที่สามแต่ก็ดูแลเขาอย่างดีเหมือนเดิมนะคะ
คืออย่างนี้ครับบีไอ้กรณีที่เราจะหยิบเอาเหตุต่างๆนานาที่น้องเล่ามาว่าเขาดูแลหนูไม่ดีมาเป็นเหตุในการปฏิเสธของกฎหมายตรงนี้มันทำไม่ได้แต่กรณีนี้พอหนูทำปั๊บ กฎหมายมันเข้าทางเลย เมื่อกรณีมันมีการกระทำโดยการนอกใจเนี่ยจะถึงจุดไหนกฎหมายไม่ได้ดูตรงนั้น เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่สามได้ทันที
ไอ้เรื่องที่พี่หนุ่มอยากจะรู้ว่ารักไม่รักอ่ะยังรักกันอยู่ไหมอ่ะหลังจากนี้คือชีวิตของพวกเราแล้วนะอ้าว
อืม
หนึ่ง สองสาม
ไม่รักค่ะ
ไม่รักครับ